เนี่ยสิ ต้นเหตุแล้วเนี่ย ก็ก็ ผมเชื่อว่าเพลงในยุคนี้มีหลาย ๆ คน อยากจะฟังนะครับ แต่ว่าไม่มีคนเอามาร้องกันเป็นจริงเป็นจัง นะครับพอมีคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาก็น่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีที่เราจะได้ฟังเพลงอมตะเพราะๆในยุค เจ็ดสิบ อย่างเงี้ย แล้วก็มีนักร้องคุณภาพหลาย ๆ ท่านอย่างเงี้ยมามาร้องกันให้ฟังกันเป็นเรื่องเป็นราวดีๆนะครับผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะชอบ นะครับผู้ที่มีอายุเกิน สามสิบ ขึ้นไปเนี่ย
วันนี้ได้ลอง sample ไปแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
ก็ รู้สึกแค่เริ่มร้องแล้วมันก็อยากจะร้องเพลงอื่นๆอีกแต่มันหยุดกันไม่ได้มันมันตะกี้ก็ยังยืนฮึมฮัมเพลงอื่นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่านอกเหนือจากบทเพลงที่ที่เราเคยชื่นชอบกันในตอนตอนเป็นวัยรุ่นกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเนี่ยเราได้เห็นเด็กรุ่นใหม่ด้วยมีโตมีนัทอะไรอย่างเงี้ย
เบนด้วยเบนด้วย
ด้วย มีทุกคนมี แล้วก็มีตัวจริงเสียงจริงในยุคนั้นเลยพี่อ๊อดคีรีบูน
ครับ
แล้วประกอบกับการที่แบบ มันเป็นครั้งแรกที่ที่ที่โดยโดยส่วนตัวได้ขึ้นคอนเสิร์ตก็เยอะแยะนะคะ แต่ว่า เราเราจะได้ทำงานครั้งแรกกันกับ music director ซึ่งเป็นคุณ ไก่สุธี ซึ่งเราก็ชื่นชอบเขามาตั้งแต่สมัยเขาอยู่ Grand X แล้ว แล้วก็ พอเริ่มทำแล้วก็เข้าขากันดีแล้วก็คิดว่ามันคงมีอีกหลาย ๆ อย่างที่เขาจะทำให้พวกเราร้องออกมาได้ได้ได้เข้าถึงอารมณ์มากยิ่งขึ้น
อืม
พี่นัทกับพี่โตนะคะเหมือนเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยได้มีโอกาสร้องเพลงนี้
เราก็ดีใจนะครับดีใจมากๆ เพราะว่าอ่าอย่างเพลงรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลงที่มีภาษาที่มันสละสลวยเอ่อซึ่งจะต่างจากเพลงสมัยปัจจุบันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเนี่ยอย่างดูจากบรรยากาศในงานแถลงข่าว เราเห็นคนที่มาดูร้องตามมีความสุขตามเพลงที่ไม่กี่เพลงที่เราร้องวันนี้เราก็รู้สึกว่าโอ้ยถ้าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ต้องต้องสนุกกว่านี้มากๆแน่นอนครับ
พี่เบนรู้สึกไงครับ
รู้สึกดีครับ รู้สึกดีใจมากแล้วก็ อยากร้องเพลงหลาย ๆ เพลงมานานแล้ว แล้วไม่มีโอกาสได้ร้องแล้วก็คอนเสิร์ตนี้จะเป็นคอนเสิร์ตที่ที่ที่ได้ ที่ได้ร้องเพลง เอ็กซ์ วาย แซด สักทีหนึ่งครับ
โอ้โห
คิดว่าต้องมีครับแล้วก็ต้องมีกีตาร์ไม้ด้วยครับ
ครับ สำหรับผมนะครับผมก็ผมเติบโตมากับหลาย ๆ เพลงนะครับแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ร้องครับอย่างที่ทุกคนพูดนะครับเรามีเพลงในดวงใจหลายเพลงที่เราอยากร้อง แต่ไม่มีเวทีให้ร้องจนถึงเวทีนี้ครับผมแล้วผมเชื่อว่ามีเพลงหลายเพลงที่คุณอยากฟังเหมือนกัน ซึ่งคุณยังไม่เคยได้ฟังฉะนั้นมาดูกันในเวทีนี้ครับผม
อืม โอ้โห ไปยังไงดี
ออสครับพี่ออส
ครับ
ครับ original ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคอนเสิร์ตนี้จะแบบ
ตกลง original หรือจีเน่าฮะ
original
ครับก็เอ่อก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่พี่ออสก็ดีใจนะฮะที่ ต้องบอกว่านักร้องแต่ละคนเนี่ยในในโดยเฉพาะนักร้องยุคใหม่เนี่ยในแง่ของเทคนิคเทคนิคการร้องเนี่ยมีความสามารถสูงมากนะฮะก็อยากจะเห็นคนที่มีความสามารถสูงแบบเนี้ย เทคนิคเหล่านี้ลองมาใช้กับเพลงยุคสมัยพวกพี่ดูซิเอออยากจะรู้ว่ามันน่าฟังขนาดไหนนะฮะเพราะว่าเพลงยุคนั้นเนี่ยมันมีความไพเราะในตัวของมันเอง คือเขาเรียกว่าลองถอดดนตรีออก แล้วลองร้องปากเปล่านะฮะนั่นเพลงยุคเอ่อ เจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยมันจะมันจะมีความไพเราะในตัวมันเอง เพราะนั้นถ้าเกิดมาสวมกับเสียงร้องของผู้ที่มีความสามารถแบบนี้พี่คิดว่ามัน มันน่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นในคอนเสิร์ตครั้งนี้ฮะ
ค่ะพี่ไก่ล่ะคะดนตรีคราวนี้จะ
ครับผม
arrange ใหม่หรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็ดนตรีเรายังเก็บในส่วนที่ที่เป็นเอกลักษณ์ของเพลงในยุคนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น intro หรือบางอย่าง แล้วก็ในส่วนของจังหวะนะครับ แล้วก็ตัวทำนองเพลงนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญมากในยุคนั้นที่ทำนองเพลงเพราะมากในสมัยก่อน แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าพวกเราทุกคนเนี่ยมีความสุขที่ได้ร้องเพลง แล้วก็ที่ได้ทำเพลงด้วยทั้งทีมงานทุกๆฝ่ายเลย จะถือว่าเป็นคอนเสิร์ตหนึ่งที่ที่ทำให้เรามีความสุขมากในการที่จะ ทำทำทำงานในครั้งนี้ครับ
สุดท้ายให้พี่ก้องฝากละกันค่ะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก็เชื่อว่าหลายคนคงจะชื่นชอบนะครับ ผมเชื่อว่าเพลงในยุคนี้ ทุกๆเพลงที่ แต่ละท่านจะเอามาร้องในคอนเสิร์ตครั้งนี้ผมคิดว่า คัดเพลงที่ทีเด็ดมาแล้วทั้งนั้นนะครับ เป็นเพลงที่อมตะและเป็นเพลงที่อยู่ในใจทุกๆคน เชื่อว่าผู้ที่มาดูกันในวันนี้รับรองว่าคงจะได้ความสนุกความสนุกสนานไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ใหม่